สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นิจะพาไปร่วมทำบุญนะคะ วันนี้ทอดเทียนที่วัดป่าวัดบ้านโพนไข่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปนะคะ มานะคะ มาร่วมบุญกับนิดนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ก็ไม่ค่อยหายแล้วนะคะ เป็นหวัดก็เกือบหายเป็นปกติแล้วนะคะก็เราก็ ค่ะ มามานะคะ ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ อันไหน พอไหม มามานะคะ เราจะเดินทางไปร่วมทำบุญนะคะด้วยกันนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ
แต่เอ๊ะไปจอด
ใครนะเสียงเจ้าเจ้าเนี่ยใครเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักจังเลย
น้องไพลินค่ะ
น้องไพลินคนสวย น่ารักจังเลย จะไปไหน
ไปยายเก๊ค่ะจะไปจะไปทอด
จะไปไหน
ไปทอดต้นค่ะ
ไปทอดต้นโอ้ยถึงแล้วนะคะวัดศรี วัดศรีสะอาดนะคะ บ้านโพนไข่นะคะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
มาก่อนนะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว อันนี้ก็มาถึงวัดศรีสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาถึงโบสถ์แล้วเนาะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ ศรีสะอาดนะคะบ้านโพนไข่นะคะตำบลม่วงอำเภอม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ
ที่เดินทางของเราอยู่ด้านหน้าของ สนามของทางนะครับว่าสนามของทางนะครับผมแต่ว่าที่คือสถานการณ์เรียนของเรา ต้นต้นทองนะครับไม้สวรรค์คอยต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาแต่ละหมู่บ้าน
ก็จะขึ้นมาไหว้พระบนศาลานะคะ ศาลา บ้านโพนไข่นะ ไหว้พระก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็ขึ้นมากราบพระนะคะ บนศาลานะคะ ศาลาการประเรียนนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ให้ชมศาลานะคะ ศาลา ค่ะนี่ก็มากราบพระนะคะ กับแม่ผู้ช่วยนะคะเดี๋ยวกลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะสาธุสาธุนะคะ เราก็จะลงไปที่กองอำนวยการนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะมากราบพระบนศาลานะคะ ค่ะหลังจากที่นิดไปไหว้พระนะคะบนศาลาเสร็จแล้วนะคะ
ซึ่งงานปีนี้ก็ มีมาตลอด
ก็จะไปที่ปรำพิธีนะคะ
เทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมา
หมายไปที่
ก็ไปก็
กองอำนวยการนะคะ
มาแล้ว
กองอำนวยการ
ซึ่งวันนี้ก็เป็น
ฝั่งนี้นะคะ
อีกวันหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวสามตำบล
นี่ก็จะพาไปชมนะคะ กองอำนวยการนะคะ
ประถมชุมชน
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ที่เรากำลังร่วมนะครับ
เชิญแค่หลายบ้านนะคะวันนี้ผู้ใหญ่ เชิญกี่บ้านคะวันนี้ดีกาบอกบุญไปกี่บ้านคะ
ทอดเทียนพรรษา
อ่ะเขาพอคู่เพิ่นเป็นคู่เอส
ซึ่ง
รอค่ะ
เจ้าของเป็นผู้
ในปีนี้
จัดงานซื้อ
ค่ะค่ะ
เอากินข้าวกินน้ำครับ
ค่ะนี่กอง
ในการทอดเทียนปีนี้
อันนี้คือกองอำนวยการนะคะนี่พามาชมกองอำนวยการนะคะ
นะครับ เป็นทอดเทียนนะครับทอดเทียน
ดูการตกแต่งนะคะ
เราเป็นประเพณี
การตกแต่งของกองอำนวยการนะดูสวยงามนะคะ
ที่ เรา
สมกับเป็นบ้านของอำเภอนะคะอำเภอบ้านม่วงนะคะ
อุตสาหเรา
เราบ้านโพนไข่นะคะ ก็เป็น อยู่บ้านม่วงนะคะ ดูดูการตกแต่งแล้วนะคะ นี่จะพามาชมนะคะ นี่กองอำนวยการสวยงามมาเลยนะคะ ค่ะกองอำนวยการของเราไม่ว่าจะเป็นการประดับผ้านะคะ ก็สมเกียรตินะคะ กับเป็นบ้านอำเภอนะคะอำเภอบ้านม่วงของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็พามาชมบรรยากาศดูลายผ้านะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะ
แต่ในชุมชนเรานะครับ
นี่นางรำท่างามนะคะมาในชุดเขียวนะคะ
เป็นประเพณีที่ สืบต่อกันมาว่าเราควรอนุรักษ์ไว้
นี่ก็บริเวณนะคะ นี่ก็พามาชมบริเวณนะคะ
ประเพณีทอดเทียนนี้
บริเวณ วัดนะคะ วัดศรีสะอาดนะคะ บ้านโพนไฟนะคะ
หรือบางพื้นที่เขาอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
ประ
เรามาชมบริเวณงานนะคะก็มีโรงทานเยอะแยะนะคะ
เพณี
วันนี้
ประเพณี
ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ
มันไม่
ก็ไปที่กองอำนวยการนะคะ
มีกำลัง
มอบปัจจัยนะคะ
ไม่มี
ช่วยแล้วก็
คนที่
แม่บ้านนะคะ
ทุกวันนี้
แม่ผู้ใหญ่ก็เชิญเรามาที่โต๊ะรับประทานอาหารนะคะค่ะ
แต่ว่าประเพณีนี้เราก็ยัง
นี่นะคะตรงนี้นะค่ะ
อนุรักษ์รักษาไว้
อันนี้ท่างามนะคะ มาในชุดสีเขียวสวยมากเลยนะคะ สวัสดีนะคะ
ให้สืบทอด
สวัสดีค่ะ
ประเพณีไหน
นี่ก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้อนรับคณะนางรำบ้านท่างามนะคะค่ะ
แล้วนะครับ
ค่ะเราก็มาร่วมรับประทานอาหารนะคะค่ะ
กำนัน
แม่ผู้ใหญ่นะคะแม่ผู้ใหญ่
ท่าน สอ นะครับ
รับประทานอาหารกันเลยนะคะเอฟ
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่
ซี วันนี้เรามาทำบุญนะคะทอดเทียนที่
ที่มาร่วมเป็น
บ้าน
สถานที่
โพนไข่นะคะวัดศรีสะอาดบ้านโพนไข่นะคะมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
วัดเปิด ในหลายวันนะครับ เพื่อที่จะ ต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องมาแล้วก็อยากจะร่วมทำบุญนะครับต่อยอด ในการทอดเทียนในครั้งนี้นะครับในการทอดเทียนนะครับเป็นร่วมบริจาคเป็นปัจจัยในทางต่างๆก็เรียนเชิญได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับ เอาแล้วนอกจากนี้นะครับยังมี
เป็นงานนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุสาธุเอาศรัทธาญาติโยมที่ตั้งต้น
อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศโรงทานนะคะ อันนี้ จะมีโรงทานน้ำดื่มบ้านหนองว่าวันนี้มาดูโรงทานข้าวจี่นะคะ บ้านดงห้วยเปือยหมู่ห้านะคะ นี่จะพามาชมโรงทานนะคะ โรงทานข้าวจี่แล้วค่ะแม่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ค่ะโรงทานข้าวจี่บ้านดงห้วยเปือยนะคะ หมู่ห้านะคะ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ หมู่เจ็ดเหรอคะ อ๋อค่ะหมู่ห้าหมู่เจ็ดนะคะ ค่ะสาธุบุญร่วมกันนะคะ อ๋อค่ะ โรงทานบ้านดงห้วยเปือยนะคะ หมู่ห้ากับหมู่เจ็ดนะคะ ค่ะก็สาธุสาธุบุญด้วยนะคะขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ นี่ก็จะพาไปชมนะคะในโรงทานนะคะ ค่ะ อันนี้โรงทานข้าวจีนะคะ แล้วก็ จะไปดูโรงทานส้มตำนะคะ มานะคะ นี่จะพาไป ชมโรงทานส้มตำนะคะ โรงทานส้มตำบ้านไหนเนาะคะ บ้านไหนคะโรงทานอยู่บ้านไหนคะ อ๋อโรงทานส้มตำบ้านพูนไทยนะคะ ค่ะสาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมโรงทานอีกนะคะโรงทานอะไรเนาะทางโน้นนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้สายบุญสายธรรมเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ก็พาไปชมโรงทานข้าวจี่นะคะทางนี้ก็โรงทานส้มตำนะคะ ก็ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะทางนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็โรงทานส้มตำเหมือนกัน นี่อาจจะไม่ไปชมใกล้นะคะ เพราะว่ามันเลอะนะคะเนาะประมาณนี้แฉะมากนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ
มีเวลานะครับได้
ดูโรงทานนะคะ นี่พามาชมบรรยากาศนะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ บ้านโพนไข่นะคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็
แต่บางคนก็เช่น
โรงทานนี่พามาชมโรงทานนะคะโรงทานบ้านดูบ้านไม้นะคะขนมรังผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะอ้าวคุณพี่คนสวยนี่เองสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะขอถ่ายหน่อย ค่ะ นี่ก็เป็นโรงทานนะคะบ้านดูบ้านไม้นะคะนึกว่าใครคุณพี่คนสวยเองค่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะวันนี้คุณพี่คนสวยแล้วก็มาทำโรงทานขนมรังผึ้งนะคะนี่ก็รู้จักกันในงานบุญนะคะคุณพี่อยู่บ้านดูบ้านไม้นะคะ
อันนี้ก็พี่น้องเข้ามาน้องชอบเสือสีแสดดีกว่า
ขอบคุณสายบุญนะคะที่ทำให้เรารู้จักกันนะคะคุณพี่
โอ้ เสื้อสีแสดสวยงาม
ค่ะ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ ค่ะทางนี้โรงทานขนมหวานนะคะ
นี่เอาช่วงนี้ครับ
โรงทานขนมหวานดูนะคะ
มอง
นี่ให้ชมเลยโหหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ โรงทานบ้านไหนเนาะค่ะนี่เนาะ
อันแผงบางไม้มันม่วงค่ะ
แผงดอกไม้บ้านม่วงฮะ
แผงผลไม้มัน
แผงผลไม้บ้านม่วงอ๋อค่ะ
ครับนะพูดหลังเออ
พี่เขามาทำโรงทานนะคะเขาบอกว่านี่นะคะนี่ขอดูป้ายนะคะถ้าผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะพี่เขาอยู่ร้านผลไม้บ้านม่วงนะคะมาทำโรงทานวันนี้นะคะนี่ก็ค่ะขอสาธุบุญด้วยนะคะคุณพี่สาธุสาธุค่ะ อันนี้โรงทานขนมนะคะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมค่ะอันนี้โรงทานนะคะโรงทานขนมครกเหรอคะหรืออะไรขนมอะไรเนี่ย ขนมครกขนมดอกบัวบ้านไหนคะ
บ้านบ้านต่อไป
บ้านม่วง
ตัว
อ๋อ
ไปเตรียมตัวเลย
ค่ะอันนี้คือโรงทานขนมครกขนมดอกบัวอยู่ที่บ้านม่วงนะคะ บ้านม่วงที่ทำขายบ้านม่วงใช่ไหมคะตลาดอ๋อค่ะ พี่เขาก็มาทำโรงทานนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะอยู่ที่ตลาดบ้านม่วงนะคะตลาดสดบ้านม่วงเล่านะคะร่วมด้วยช่วยกันที่วัด
เดี๋ยวนางรำรอแป๊บหนึ่งครับ
โพนไคบ้านเรานะคะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะตอนแรกนิดคิดว่าพี่เขามาขายนะคะ
มิกเสียง
เนาะเพราะว่าเห็นพี่เขาขายอยู่ที่ ตลาดนะคะแต่วันนี้พี่เขามาทำโรงทานนะคะนี่ก็ขอสาธุสาธุบุญด้วยนะคะอย่าลืมแวะอุดหนุนกันด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ทาง
วันธรรมดาพี่เขาจะขายอยู่ตลาดบ้านม่วงนะคะสาธุสาธุบุญด้วยค่ะ
อ่านางรำจากทางบ้าน บ้าน
สักรูปนะคะสักรูปหน่อยสวยมาก
ขออนุญาตมิกเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ
อยู่บ้านไหนเนาะค่ะ
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
ว้า สวยมากเลยนะคะชุดบ้านนาทวีไทยนะคะวันที่พรุ่งนี้มานะคะเวลามีการอุปสมบทก็จะมาที่โบสถ์นี้นะคะส่วนมากก็บ้านนี้ก็จะมาค่ะอุปสมบทที่โบสถ์ตรงนี้นะคะค่ะก็
ถ่ายรูปถ่ายรูป เป็นผู้ดี
มาบ่อยนะคะวันนี้ก็มาร่วมบุญด้วยกันนะคะค่ะที่วัดศรีสะอาดบ้านโพนไคนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะคะที่
ผลไม้นี่ก็เป็นขนม คุณสี
นี่มาถึงตั้งแต่แรกนี่ก็เข้าไปขึ้นไปกราบนะคะ ค่ะก็เป็นศาลาการประเรียนที่สวยงามมากเลยนะคะก็พามาชมนะคะ
อาจจะเป็นประมาณ ขนมครกนะครับ ขนมครก รถแดงนะครับเรา
ค่ะ จะพามาชมข้างบนนะคะ
ขอบคุณ
ศาลาการประเรียนนะคะของ
คุณสีภู ไทย
ไทยนะคะ
ใครยังไม่ได้ชิมขนมครก
ค่ะ
ตอนนี้คิวยาว
สวยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณสายบุญสายธรรมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ช่องที่ยาชาแนลมันสอสวัสดีค่ะ